ด้านบนกัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหนึ่งจาก YouTube เกียร์ 8 โกด เป็นยังไงบ้างครับเมื่อ 2 EP ที่แล้วนะครับ ผมพาทุกท่านนะครับ ไปยังป่าช้านะครับ ไปยังโกดังเก็บศพ ไปยังเมรุเผาศพนะครับ วันนี้ผมเลยจะพาพี่เพื่อนๆทุกคนมาเปิด location ใหม่อีกแล้วนะครับ ซึ่งที่นี่เป็นบ้านนะครับที่มีช่างคนงานเนี่ยนอนไหลตายที่นี่นะครับ แล้วไม่สามารถดำเนินการสร้างต่อได้นะครับ จนเจ้าของบ้านต้องทิ้งไปเลยนะครับ แล้วชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาณบริเวณแถวนี้นะครับ บอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยกลางวันแสกๆนะครับ มักจะเห็น เหมือนมีคนอยู่ในนี้นะครับ แต่พอเข้ามาดูมันไม่มีใครนะครับนะ เห็นกันเยอะมากเลย แล้วในซอยนี้คือเปลี่ยวมากนะครับ ทุกคน โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปสำรวจกันนะครับ และพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ พี่เพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากให้ผมไป location แบบไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับ ถ้าแบบเดินทางไม่ไกลมากอะไรอย่างนี้นะครับนะ ถ้าผมมีโลหลอนๆแบบที่ พี่เพื่อนๆทุกคนต้องการนะ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับนะครับผม แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับสำหรับการลงคลิปของช่องเกียร์ 8 โกนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ย้ำว่าจันทร์ถึงศุกร์นะครับ จะเป็นคลิปใหม่ๆ แบบนี้เลยที่ผมมาถ่ายแบบนี้เลยนะครับ ลงให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ และก็เสาร์อาทิตย์นะครับ จะนำคลิป ที่น่ากลัวของสัปดาห์นั้นนะครับ มา rerun ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ เมตตาช่องเกียร์ 8 โกดนะครับ อยากจะสนับสนุนนะครับ อยากจะช่วยเหลือทางรายการนะครับ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนได้นะครับ หรือนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากสมัครเป็นสมาชิกรายเดือน สามารถ donate เข้ามาได้นะครับ ผมจะทิ้งเลขบัญชีไว้ที่ใต้ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับนะ แล้วก็ location นี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนผีดุนะครับ ตีล่าผีนะครับ แล้วก็ราตรี13นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในครั้งนี้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยป่ะ ทุกคนครับ เห็นกันไหม ผมเพิ่งมาถึงโลเมื่อสักครู่นะครับ แต่ผมยังหาทางเข้าไม่เจอ เอาละสิทุกคน เอาละสิ เฮ้ย เดี๋ยวไฟฉาย แป๊บหนึ่งนะ คือ ค่อนข้างรกเลยนะทุกคน เดี๋ยว ต้องเข้าไหนวะแป๊บหนึ่งนะหาทางเข้าก่อน น่าจะเป็นตรงนี้อุ้ยตกใจนึกว่างูนะครับ อุ้ยรกมากทุกคน โอ้โห รกมากเดี๋ยวระวังงูนะครับ โอเคเดี๋ยว โอ้ย น่ากลัวมากเลยทุกคน เฮ้ยขนลุก บอกเลยว่าเหมือนไม่มีใครเข้ามา เนี่ยมันเป็นบ้านเหมือนกับสร้างไม่เสร็จนะครับนะแล้วเหมือนมีช่างมาเสียชีวิตที่นี่ แล้ว เจ้าของก็ แบบเหมือนเจอดีอะครับไม่สามารถสร้างต่อได้นะครับ ก็เลยทิ้งบ้านหลังนี้ ให้ร้าง ไปเลย และดูนะครับทุกคน อุ้ยน่ากลัวมาก รอบๆมืดตื้อๆเป็นป่าเลยนะ โอเคปะเดี๋ยวเราสำรวจกันดีกว่า โอ้ย ทุกคนครับ บรรยากาศ รอบๆนะ ต้องบอกงี้นะครับว่า คือบริเวณรอบๆนี้เป็นป่านะครับ ไอ้ที่เห็นเป็นแสงๆไกลๆนู่นน่ะ น่าจะเป็นบ้านคนนะครับทุกคน โห เนี่ย คือแบบ น่ากลัวมาก คือแบบ คนจรยังไม่มาอยู่อ่ะทุกคนคิดดูนะครับ ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน ขนาดผมเดินเข้ามาเมื่อกี้ มันเป็นบ้านที่สร้างไม่เสร็จนะครับต้องบอกงี้นะครับว่าบ้านที่สร้างไม่เสร็จ แต่ว่าช่างอ่ะเหมือนช่างเขาเสียชีวิตไหลตายบนนี้นะครับทุกคน เจ้าของบ้านเจอดีนะครับไม่กล้าที่จะ อยู่ต่อเลยนะครับนะป่ะเดี๋ยวเราขึ้นด้านบนกัน เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวหายไปไหนวะ ทุกคน เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้ เดี๋ยว หายวับใช่ไหมเห็นเหมือนผมไหม ยืนอยู่ตรงบริเวณนี้อันนี้ให้ดูเลยนะ เดี๋ยว เฮ้ย หายไปไหนอะ เฮ้ยทุกคน ไวมาก เฮ้ย อุ้ยขนลุกมากเลยทุกคน เฮ้ย เสียงดังจากด้านบน อุ้ยหายไปได้ไงอะ เฮ้ยทุกคนครับ หลอนมากน่ากลัว เหม็นเลยวะ เชี่ย เฮ้ยโคตรหลอนเลยอะ โอ้ย น่ากลัวมากเลยทุกคน ทุกคนครับ บ้านมันไม่ได้หลังใหญ่มากนะมันเป็นบ้านที่สร้างไม่เสร็จนะครับทุกคน แต่ว่า ผมสัมผัสได้ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เมื่อกี้ ที่ปรากฏตัวให้เห็น ใช่ดวงวิญญาณที่ท่านสิงเดี๋ยวใครวะ สิงสถิตอยู่ณที่นี้หรือเปล่าครับ ถ้าใช่ จงออกมา ปรากฏตัว ให้ผม หรือคนดู ได้เห็น เฮ้ย ทุกคน มันเหมือนมีเสียงคนเดินตามผมว่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จิเจรุนิ จิเจรุนิ สัมภเวสีจุตินาง สัมภเวสีจุตินาง ขออัญเชิญดวงวิญญาณท่านที่เสียชีวิตหรือสัมภเวสี ที่อาศัยอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ได้โปรดจงออกมาปรากฏตัวให้ข้าพเจ้า และคนดู ทางบ้านหรือออกมาปรากฏกายให้กล้องเห็นณบัดนี้ หากท่านยังมีอยู่จริง เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว ตรงนี้ มันเหมือนกับ ราวตากอะไรสักอย่าง เฮ้ย เฮ้ยสุดว่ะ เฮ้ยหลอนมากเลย ทุกคนครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่า ผมรู้สึกว่าห้องเนี้ย มันไม่ได้มีแค่ผม ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง มันจะเย็นๆคอผมตลอดเลย เหมือนมีใครมาหายใจรดต้นคอผม ห้องนี้แหละผมว่าต้องมีอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราลองมาเชิญเขาดู ลองมาเชิญดวงวิญญาณเขาดูนะครับ จิเจรุนิ จิเจรุนิ สัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินัง ขออัญเชิญดวงวิญญาณ ท่านทั้งหลายดวงวิญญาณที่เสียชีวิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ จงออกมาปรากฏตัว หรือ สำแดงอิทธิฤทธิ์ ให้คนดู ได้เห็น ได้สัมผัส หากท่านยังมีอยู่จริง ทุกคน เดี๋ยว เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยทุกคน อุ้ยหลอนว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคนครับ ขาแข็ง ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม คนละผี เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนวะ ทุกคน เฮ้ยเชี่ยกล้องโฟกัสทุกคน เมื่อกี้กล้องโฟกัสตรงนี้ เฮ้ยทุกคน เชี่ย หายไปไหนวะ เมื่อกี้ทุกคน เราเห็นเหมือนกันใช่ไหม เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีเงาอะไรยืนอยู่ตรงนี้ แล้วสักพักหนึ่งพอผมจะเดินใส่หายแวบไปเลย เฮ้ย ทุกคน คุยต่อหน้าต่อตาเลย ทุกคนครับบอกเลยว่าเมื่อกี้โคตรชัด แล้วหายต่อหน้าต่อตาด้วย พอผม เอากล้องมาส่องปรากฏว่ามันเบลอๆภาพมันเบลอๆทุกคนมันเหมือนกับมันโฟกัสอะไรสักอย่าง อะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทุกคน เฮ้ย มันเหมือนมีเสียงอะไรอะ เฮ้ย เสียงอะไรอยู่นะหน้าบ้านวะ เฮ้ยทุกคน เอาเชี่ยหายใครวะเดี๋ยว ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย ถ้าเป็นคน มันจะไปไหนได้ยังไง มันรกขนาดนี้ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนี้ เชี่ย เฮ้ย ถ้าเป็นคนบอกคนนะครับ เฮ้ยทุกคน เชดโด อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย ถังสี โอ้โห ทุกคนครับ โคตรแรงเลย ที่นี่ อุ้ย จำอะไรไม่ถูกแล้ว เดี๋ยว ขออนุญาต ขออนุญาต เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน ขอตั้งหลักก่อน ออกไหนวะ เฮ้ย โอ้โห ทุกคน คือผมไม่กล้าตกใจ คือผมไม่กล้าสติแตกเลยนะตอนเนี้ย เพราะว่า มันป่าทั้งนั้นน่ะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเค เฮ้ย ทุกคนครับ โคตรน่ากลัวเลย คือผมไม่กล้ากระเตกกระตากเลยนะทุกคน ไม่กล้าแบบ คือผมต้องพยายามประคองสติตัวเองอะ เพราะว่าผมกลัวนะครับว่า แบบ ถ้าเกิดผมสติหลุดขึ้นมา ไม่มีใครช่วยเหลืออะไรผมนะครับนะ ผมถึงต้องแบบ ต้องนิ่งให้นิ่งให้เยอะที่สุดนะครับ พยายาม คือเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นคนหรือผี อาจจะเป็นคนจรก็ได้ แต่ว่าคนจรอะไรมันจะหายไปต่อหน้าต่อตา ทุกคน โอเคครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ ท่านคงจะได้เห็นเหมือนกับที่ผมเห็น เหมือนที่กล้องจับได้นะครับ ดังนั้นขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะกลับมาที่นี่ใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะสนับสนุนรายการนะครับ สามารถสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนได้ หรือสามารถที่จะโดเนทผ่านพร้อมเพย์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ เร็วๆ นี้ผมจะลุยต่างจังหวัดนะครับ รับรองหลอนแน่นอน วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สิ่งไหนดีเก็บไว้ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องไปจดไปจำมัน ปล่อยให้มันผ่านไปนะครับ คิดเสียว่าผมมาอะไรก็ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ